สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel คลิปนี้ครับพี่น้องมาเบิงบรรยากาศบ่าวดุลนะครับไปเห็นในช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพิ่น Official พี่น้องครับมือที่เพิ่นไปเยี่ยมยามพ่ออาชิตะหลายคนก็สิถามครับว่าพ่ออาชิตะไปไสมือเปิดวงคือบ่เห็นผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้ติดตามเนาะบ่ได้ติดตามทางช่อง ลำเพิ่น Official หรือว่าช่อง ของพ่ออาชิตะครับเพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าพ่ออาชิตะเพิ่นบ่สำบายมื้ออื่นนี่แหละครับเพิ่นก็ได้ออกโรงพยาบาลแล้วพี่น้องเอ่อเพิ่นเอ่อเข้าโรงพยาบาลหลายมื้อเลยนะครับต้อง admit เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญเนาะแต่ว่าคลิปนี้ครับบ่าวดุลเอาบรรยากาศนะครับในช่วงอีหลาน้อยพักวงจากการเดินสายกทมกลับมานะครับว่าสิไปแสดงอยู่ลำไปมาดบุรีรัมย์ก็บ่ได้แสดงเพราะว่างานยกเลิกเนาะฝนตกครับช่วงนั้นแล้วก็ยกเลิกอยู่ศรีสะเกษครับอีหลาน้อยก็ถือโอกาสแวะไปเยี่ยมพ่ออาชิตะอยู่โรงพยาบาลพี่น้องสิ่งที่บ่าวดุลสิเว้าถึงก็คือความน่ารักความหักของพี่ๆพยาบาลเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลครับเอ่อมีเอ่อคุณคุณพี่คนหนึ่งครับที่เพิ่นติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับพอได้เห็นโตเป็นๆเท่านั้นแหละครับพี่น้องถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่พี่น้องครับมันเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มเด้เอ่อน้ำตาแห่งความดีใจครับบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เห็นโตจริงๆโตเป็นๆและที่สำคัญคือถ้าผู้ใดติดตาม story หรือเรื่องเล่าของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เห็นโตจริงๆนี่สิโออดบ่ได้เลยครับอดกลั้นบ่ได้กับน้ำตาที่จะไหลออกมาพี่น้องนี่คือน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มเนาะซึ่งคุณพี่คนนี้ครับเข้าไปกอดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตามภาพที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับกอดแล้วก็น้ำตาไหลนะครับน้ำตาแห่งความยินดีน้ำตาแห่งความดีใจครับพี่ๆทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อยู่โรงพยาบาลครับเพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งว่าซั่นจริงๆแล้วครับถ้ามื้อนั้นบ่มีการยกเลิกนะครับเพิ่นก็ตั้งใจกันอยู่ว่าอ่าเพิ่นสิไปเบิ่งหน้าฮ้านหน้าเวทีว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นเข้าเวรเช้าเด้ทั้งโรงพยาบาลนี่ถ้าเป็น พยาบาลนี่มันจะมีเวรเช้าเวรบ่ายเนาะบ่ายก็สิเข้ากะดึกจังซี่นะครับพี่น้องนี่ล่ะนะครับ เฮ็ดให้เห็นหยังเฮ็ดให้เห็นถึง ความที่อุ๋งอิ๋งครับไปหม่องใดก็ได้มีแต่คนฮักคนหอมคนฮักคนแพงอยากเข้าใกล้อยากเข้าใกล้ชิดครับจริงๆแล้วออร่าบารมีเพิ่นออกหลายครับพี่น้องเวลาที่เพิ่นไปไสกะยาเดินสายไปนี่นะครับบ่แม่นว่าสิเอ่อคนที่อยากเห็นคนอยากเห็นแล้วนี่สิกล้าเดินเข้าไปหาเลยเด้ครับพี่น้องบางที่นี่นะครับบ่กล้านี่พี่น้องเออเป็นเป็นพลังบางอย่างนะพลังบางอย่างบางเทื่อเฮาก็คิดเอ่อตื่นๆเอ่อเก๊ๆกังๆเอ๊ะเข้าไปดีบ่ขอถ่ายรูปดีบ่จังซี่นะนะครับจริงๆแล้วอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่ง่ายๆพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะผู้ที่ติดตามผู้ที่ใกล้ชิดได้เข้าไปเบิ่งเข้าไปใกล้นี่ก็สิเห็นว่า ลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิ take care สำคัญที่สุดคือใส่ใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับจัง พี่ๆนะครับที่อยู่โรงพยาบาลที่เพิ่นเห็นนี่แหละครับตอนแรกอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งย่างเข้ามาเพิ่นก็ได้แค่ทักครับได้แค่ทักเพราะว่าเพิ่นบ่กล้าที่จะขอถ่ายรูปครับจนอีหลาน้อยย่างเข้าห้องไปหาพ่ออาชิตะได้สักพักนึงบ่ล่ะครับจังมี พี่พยาบาลเนาะย่างเข้ามาเอื้อนว่าน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่นมีพี่เป็นแฟนคลับอยากจะถ่ายรูปด้วยว่าซั่นตอนแรกบ่าวดุลก็คิดว่าแม่นหนึ่งคนสองคนพี่น้องครับออกไปโอ้ทั้งทั้งวอร์ดทั้งทั้งสั่นได้ที่ดูแลสั่นนั่นพี่น้องนะครับนี่ละคือความหักความแพงเนาะพอให้เพิ่นเห็นโตเป็นๆแล้วเพิ่นก็โผเข้ากอดเลยพี่น้องครับเข้ากอดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอกว่านะครับติดตามมานานแล้วนะครับอยากเห็นโตเป็นๆแต่โดนแล้วว่าซั่นอดใจบ่ได้นะครับน้ำตาไหลพี่น้องกลั้นน้ำตาไม่อยู่ครับถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่นี่แหละของแท้เลยเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นกะเพิ่นกะแวะไปหาพ่ออาชิตะหลายคนครับกะถามตั้งแต่มือเปิดฤดูกาลจนอีหลาน้อยอ่อนทั่ว กะบ่เห็นพ่ออาชิตะเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ติดตามคือว่านั่นล่ะบ่ได้บ่ได้ฮู้ข่าวครับกะพ่ออาชิตะเพิ่นก็บ่สำบายนะครับสำหรับพ่ออาชิตะนี่ก็เป็นพ่อฮักอีกคนนึงครับที่ มีเรียกว่าการว่างโตนะครับมีการว่างโตว่างระยะกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้น่ารักถึงแม้ว่าจิสนิทหรือว่าใกล้ชิดนะครับกะบ่เคยที่สิ เรียกว่า สร้างประโยชน์ให้เจ้าของกับ ความดังของลูกสาวพี่น้องครับเพิ่นก็สร้างคลิปสร้างหยังของเพิ่นไปนะครับสังเกตเลยว่า เวลาที่เพิ่นอยู่กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่นะครับถ้าน้อยนักน้อยหนาครับเพิ่นสิถือกล้องขึ้นมาแล้วก็ถ่ายอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นก็เปิดให้เป็นของช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งจังซี่นะครับจนพุ่นละถ้ามีงานหรือว่ามีกิจกรรมหยังอยู่บ้านหนองคูจังซี่ครับเพิ่นจังสิเอากล้องเพิ่นขึ้นมาไล่หรือว่าอ่าส่วนใหญ่เพิ่นก็สิถือกล้องให้พ่อเอกจังซี่นะครับถือว่าเป็นการวางตัวที่ดีครับอ่าบ่ได้หาผลประโยชน์นะครับกะที่สำคัญคือเอ่อมาหาอีหลาน้อยด้วยความจริงใจตั้งแต่แรกครับพ่อชิตะนี่เป็นคนแรกเลยที่ติดตามนะครับแรกเริ่มเดิมที่นี่พ่อชิตะมาทางพ่อยุทธเด้ครับเพิ่นสนิทกับพ่อยุทธครับแล้วก็อ่าเป็นพ่อฮักของหมอลำหลายๆคนนะครับจนมาเจอลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจนมาได้ติดตามในนะครับความไว้ใจกันเนาะความไว้ความฮักความฮักความแพงพี่น้องครับอีหลาน้อยก็สิฮักพ่อชิตะนะครับคือกันถือว่าเป็นพ่ออีกคนนึงที่คอยดูแลนะครับทุกครั้งที่แม่หน่อยบ่ได้เดินทางเดินสายไปนำก็สิมีพ่ออาชิตะเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนคู่ใจของพ่อเอกเนาะนะครับเป็นเพื่อนคู่ใจพ่อเอกเดินไปนำเดินทางไปนำพี่น้องนี่ละ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆรุ่นก็สิเห็นบรรยากาศนะครับในการเข้ามานะครับใกล้ชิดกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้องสิเห็นว่ามีหลายๆคนแวะเวียนเข้ามานะครับแต่นะครับสำคัญที่สุดก็คือคนที่เรียกได้ว่าอยู่น้ำกันแล้วรู้ใจกันนะครับก็สิมีทีมงานรถตู้ เนาะแล้วก็มีพ่ออาชิตะเนี่ยนะครับในมือที่บ่สำบายพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งในครอบครัวครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานรถตู้มีโอกาสก็ได้แวะไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับพ่ออาชิตะก็บอกว่าวันที่สามหมอจะให้ออกกะวันที่สามกันนี่แหละครับเอ่อมื้ออื่นไปนี่ละเนาะนะครับเฮาก็มาคอยเบิ่งติดตามทางเพิ่นก็มีช่องของเพิ่นอยู่ครับทางพ่ออาชิตะครับแต่คลิปนี้ครับบ่าวดุลมาสะออนสะดอกอ่อนซ่อน ความหักแพงของพี่ๆนะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอามาเว้าเล่าถือว่า เอามา เอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่เนาะนะครับเอามาเล่าบรรยากาศจริงๆบ่าวดุลลงคลิปสั้นไปแล้วล่ะนะครับแต่ว่าอยากมาเว้าคลิปยาวๆนะครับถึงประเด็นความหักนะครับบรรยากาศแบบนี้เราสิเห็นอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนที่อีหลาน้อยเดินทางไปเพราะว่าสิไปโชว์ไปทำการแสดงหรือว่าไปตามตลาดจังซี่ครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นก็สิเห็นบรรยากาศติดดินนะครับกินง่ายอยู่ง่ายนะครับเฮ็ดให้คนเข้าถึงได้ง่ายและก็ที่สำคัญก็คือได้ใจ เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆครับเพราะว่า เพิ่น มักนะครับที่จะอยากอยู่ใกล้หลายๆคนแม่นอยู่แล้วครับผู้ใดดังหรือว่าผู้ใดมีชื่อเสียงที่เฮารู้จักเฮาเห็นแล้วเฮาก็อยากเข้าใกล้อยากไปถ่ายรูปนำแต่โดยความที่ เกรงใจนะครับที่สังคมไทยคือสังคมเป็นความเกรงใจดีแล้วครับที่เกรงใจเพราะว่าบางเทื่อเฮากับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีเวลาเป็นส่วนตัวหรือว่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่จังซี่เนาะจนจนบางเทื่อเฮาก็ต้องรอนะครับมีพ่อพ่อแม่แม่มาหลายๆคนเฮาจังไปสมทบบ่าวดุลก็หลายรอบอยู่ครับที่ไปขอถ่ายรูปกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแต่ว่าก็ ต้องรอนะครับรอช่วงที่เพิ่นว่างเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นหลาย หลายอีหลีพี่น้องครับเนาะนี่ก็คือความฮักแพงจากพี่ๆโรงพยาบาลลำปลายมาศครับอยู่บุรีรัมย์เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเนาะเอาเก่าเรื่องเก่ามาเล่าใหม่เห็นน้ำกันบ่น้ำกันความตาหักตาแพงเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องครับเฮาก็เอามาเว้ามาเล่าข่าวสู่กันฟังเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ